บุ๊คไม่แพ้โลกไม่แพ้วันนี้มารีวิวแป้งที่ไม่แพ้ค่ะเนี่ยเป็นคนแพ้แป้งเนาะทุกคนรู้อยู่แล้วแต่ว่าแป้งที่บุ๊คแพ้เนี่ยเป็นแป้งที่ทานแป้งสาลีแป้งข้าวเจ้านะคะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นแป้งแต่งหน้าแป้งทาหน้าที่บุ๊คไม่แพ้นะคะอันนี้บุ๊คดูส่วนผสมแล้วบุ๊คไม่แพ้แล้วจะบอกว่าบุ๊คเป็นแฟนคลับศรีจันทร์อยู่แล้วเพราะว่าบุ๊คใช้แป้งฝุ่นจริงๆอ่ะใช้แป้งฝุ่นของศรีจันทร์อยู่แล้วนะคะนี่ศรีจันทร์ก็คือเป็นแบรนด์แบบเป็นแบรนด์โปรดที่บุ๊คไม่แพ้นะคะศรีจันทร์ Bare to Perfect Translucent Compact Powder นะคะนี่นะคะในหนึ่งกล่องเขาก็จะมี3ชิ้น มาให้ แบบนี้เลย ทุกคนตลับเขาคือแบบ ไซส์มินิพกพาแบบใส่กระเป๋าง่ายมากพกพาไปไหนก็สะดวกนะคะ อันนี้บุ๊คเทียบกับตลับแป้งฝุ่นให้ดูนะอุ้ยเล็กกว่าตลับแป้งฝุ่นอีกทุกคนมาดูเนื้อข้างในกันอันนี้ก็จะเป็น แป้งแบบนี้มาพร้อมพับแบบนี้นะคะนะ เป็นวิธีแบบว่าเติมแป้งระหว่างวันนะคะ เราไม่ปาดนะทุกคนเราใช้วิธีตบเอานะคะ touch up ระหว่างวันได้นะ อันนี้ก็คือบุ๊คเติมไปครึ่งหน้านะทุกคนจะเห็นว่าเห็นไหมฝั่งนี้ก็คือจะมีความผ่องขึ้นมานะคะ ความมันก็จะหายไปเห็นปะฝั่งนี้จะมีความมัน ฝั่งนี้ก็จะมีความผ่องขึ้นมานะคะเติมค่ะ ระหว่างวัน ชิลๆไม่ต้องแบบพกอะไรมากมาย ไม่ต้องแบบว่าพกเป็นฝุ่น ไม่ต้องกลัวว่าฝุ่นจะเลอะกระเป๋าหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเขามาในรูปแบบของแป้งอัดแข็งนะคะทุกคน อันนี้ก็คือบุ๊คเติมทั้งสองหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ touch up ระหว่างวันได้หรือว่าจะใช้แต่งหน้าก่อนออกจากบ้านก็ได้ก็ใครที่เป็นภูมิแพ้แบบบุ๊คเนี่ยบางทีการใช้แป้งฝุ่นเนาะมันก็จะฟุ้งกระจายทำให้เราเป็นภูมิแพ้ทำให้เราจามอยากจะพกพาไปเติมระหว่างวันอ่ะศรีจันทร์อันนี้ตอบโจทย์มากค่ะทุกคนแล้วก็ตลับหนึ่งคือไม่ถึง1แบงค์แดงทุกคนควรค่าแก่การติดกระเป๋ามากค่ะทุกคนตลับแค่นี้เองพกพาง่ายมากๆนะคะพิกัดเดี๋ยวบุ๊คปักตะกร้าไว้ให้ค่ะ